สวัสดีตอนเช้าทุกๆท่านนะครับ เช้านี้อากาศแจ่มใสนะครับ เช้ามาได้ยินเสียงนกเสียงกานี้ทำให้รู้สึกมีความสุขนะครับ วันนี้เราก็จะพาไปชม มะม่วงแดงจักรพรรดินะครับ ว่าจะมี สีสันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเชิญติดตามชมได้เลยเลยครับ ครับ ผลก็จะเป็น สีออก แดงๆนะครับ ม่วงๆนะครับ ผสมกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ไม่ไม่แก่จัดนะครับ ก็เลยเป็นสีแบบนี้นะครับ ปกติจะต้อง ใช้ถุงห่อนะครับ เพื่อเพิ่ม ให้มี สี สวยงามนะครับ ผลดิบนี่ก็ไม่เปรี้ยวนะครับ ไม่เปรี้ยว มันนะครับ รสชาติมันหวานออกหวานๆนะครับ ถ้าผลสุกแล้วเออ อร่อยเลยละครับ รสชาติหวาน ก็เป็นต้น มะม่วง ที่มี รสชาติอร่อยนะครับ มะม่วง แดงจักรพรรดิครับ ต้นไม่ใหญ่นะครับ ต้นไม่ใหญ่ ต้นก็ ไม่ใหญ่มากครับ ก็มีผล จัดว่าดกอยู่ครับ ครับลูกนี้ก็ สี สีสวยงดงามนะครับ สีสวยสดงดงามครับ ครับก็ ขอ จบเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับ มะม่วงแดงจักรพรรดิครับ สวัสดีครับ